ถ้าใครกดไลค์ผมจะเป็นเกย์วันนี้ผมได้เป็นนายหน้าหล่อที่ไปสมัครบริการแล้วผมก็ได้เป็นบริการให้เจ้านายของผมซึ่งเจ้านายของผมนั้นเป็นผู้หญิงแล้วก็มีแฟนและภายในบ้านแห่งนี้ก็จะมีแม่บ้านหรือมีพนักงานหรือเป็นบริการแบบผมอยู่อีกมากมายและเจ้านายของผมนั้นค่อนข้างจะบ้าอำนาจซะเหลือเกินมีคนได้มาป่วนบ้านเจ้านายผมโดยการใช้รถดับเพลิงมาขวางหน้าบ้านแล้วเจ้านายผมก็พาพวกผมไปแก้แค้นโดยการเอาของไปตั้งป่วนบ้านคนที่มากวนบอกเลยโคตรบ้าอำนาจแทนที่เหตุการณ์จะจบลงเหตุการณ์ก็ได้ลากยาวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเหตุการณ์มันจะจบยังไงโอ้ไม่ฉันอยู่กับเจ้านายบ้าอำนาจเหรอเนี่ยสั่งลูกน้องทำแต่สิ่งไม่ดี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยโอ้ my god อะไรเนี่ยแก้มหอมจริงๆในใจมีแค่เบ รับสมัครแม่บ้านรับสมัครบอดี้การ์ด โอ้ my god ไหนวะเรามาสมัครบอดี้การ์ดอยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหนวะ เรามาสมัครบอดี้การ์ด เครับเราไหมเขารับเลยเหรอ ไม่รับง่ายเยี่ยงนี้ แล้วก็หายไปไหนไม่รู้ ไปโรงเรียนได้แล้วอะไรวะใช้อะไรบอกได้นะบอดี้การ์ดหน้ารอ ถือปืนตลอดเวลา ต้องเอาอาวุธยุโทโธปกรณ์มาให้เต็มที่ <laughs> นี่ ใครพูดไม่ฟังเราจะฟันเลยจวกไส้เข้าไป ที่รักอยู่ไหน เอาละใครนี่ ว้าวว้าวคนมีแฟน หน้ารอเรา แฟนเบ เขากำลังโทรหาแฟนอยู่โทรไปเขาไม่รับสายโทรหาเราก็ได้นะ อะไรวะเนี่ยเราเป็นบริการเราต้องทำตามหน้าที่ นี่ไง เราคือบอดี้การ์ดเพิ่งไปทำงานได้หมื่นโคตรเยอะเลย มุกดีเขาบอกแต่เขาพิมพ์มามุกส่วนตัวผมเด้อแชทส่วนตัวนายคือแฟนคนนี้เนาะมีอะไรเรียกใช้เราได้ อ๋อใช่ครับ เราเป็นบริการปกป้องพวกนายเอาแล้วเขาก็ไม่ฟังผมเขาก็เดินเข้าบ้าน บริการหน้ารอ ใครอย่ามาแหยม คุณหนูมีอะไรให้ช่วยไหมคะโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นคนใช้หรือเปล่าไม่ค่ะ โอเคเราเป็นบริการแล้วต้องปืนเท่ๆเดี๋ยวตกแต่งสักหน่อยดิ สีชมพูไปเลย <laughs> ปืนสีชมพู ใครอย่ามาแย้มกับเจ้านายฉัน ว้าวไก่ทอดอะไรวะ บริการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆบริการ <laughs> เจ้านาย ผมมาเบิกเงินได้ไหมว่าไงเบิกเงินได้ไหม มีเงินอยู่แล้วเขาบอกเขาทำงานได้เงินเป็นหมื่นโอเค โอ้ไม่เจ้านายก็หน้าหล่อเหมือนกันเหรอนี่แค่ซ่อนหน้าอันหล่อเราไว้โอเค ขอบคุณครับเจ้านาย ส่วนเราก็ได้เงินแล้วแล้วก็มาทำหน้าที่แล้วต่อแล้ว บริการหิว สรุปเป็นบริการหรือคนใช้ไปเนี่ยเอาอะไรครับเดี๋ยวจะไปซื้อให้ แกจะเอาอะไรไม่บอกจะยิงแสกหน้าเจ้านายไม่ใช่ละ <laughs> เอาอะไรก็ได้ที่มันแพงๆครับ บริการบ้านนี้ปั่นจักรยาน เนื่องจากผมยังไม่มีตังค์ผมเพิ่งทำงานผมก็ต้องขี่จักรยานไปก่อน อะไร ดิฉันเตรียมไว้แล้วค่ะเอ้าสรุปให้ฉันมาซื้อ อ่ะขนมเอาไปเจ้านายพิซซ่าเอาไป หยิบให้หมด ช็อกโกแลตมาละกลับมาหาบ้านเจ้านายแล้วผมไปซื้อมาละฮะอ้าวแล้วเขาก็ได้กินแซ่บอะไรวะ เอ้า ดิฉันสั่งแบรนด์ดิฉันสั่งแบบ65432อะไร 600,000 บาท อ๋อเจ้านายเขาจะกินแพงๆอ่ะอันนี้ขนมห่อนี้1 ล้านบาท รุ่น limited ขอสตาร์บัค1แก้ว ไม่มีสตาร์บัคมีแต่สตาร์บลูค แก้วหนึ่งค่ะบริการ อ๋อเจ้านายไปไหนจะเอากาแฟไปให้เจ้านายนี่เจ้านายไปไหนแล้วอ่ะให้ทุกคน ใครไม่รู้เมื่อกี้วาบหนีไปแล้ว รสชาติพอใช้ได้ อร่อยไหม อร่อยพิมพ์ผิดอะไรเฮ้ยใครมาบุกบ้านเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไรอ่ะบริการใครเอารถดับเพลิงคันนี้ออกให้1 ล้าน ได้เดี๋ยวผมเอาออกให้ ผมจะเอารถออกให้เจ้านายนี่ เอ้าจมเวรกรรม เอารถผมก็ตก สวยละ สวยละ แง่งรถตกเอาแล้วเขาก็ให้เงินผม เอาออกได้แค่นี้ครับนายท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตำรวจตำรวจ โอเครถดับเพลิงออกไปแล้วเอ้า แล้วเขาก็มาขวางอีกอ่ะ มาขวางทางบ้านเจ้านายฉันทำไมนี่ นี่ นี่โอ้ยกระเด็น <laughs> โอ้โหคนเหนียวไม่ออกไม่ออกเอาบักบักบัก บักบักบัก ทุกคนฮัลโหลอะไรวะ โอ้ยขี้เกียจชนละลบทิ้งรถ ทำงานของเราต่อ มาทำงานของเราต่อแล้วผมนอนไหนวะ เราห้องไหนอ่ะ ห้องนี้โอเคอ๋อห้องบริการเขาเขียนชื่อไว้ละ โอ้ไม่ห้องสวยงามมากๆเลย จัดไป ห้องผมต้องติดไฟไว้ในเพิ่มความสว่าง โอ้โหหลอดไฟสูงเกินไป ติดหลอดไฟเพื่อความสว่าง นี่หลอดไฟ ห้องสว่างแล้วท่านผู้ชมติดตั้งหลอดไฟ แทนนอนข้างบนเถอะอะไรวะ
Huh? Huh? Huh?
ฉันไม่นอน ฉันไม่นอนกับชายเว้ยอะไรวะ อ๋อคนนี้เขาก็เป็นบอดี้การ์ดนี่วะ คลอกฟี่ เรานอนพื้นก็ได้ เธอไปนอนที่นอนใหญ่เลยเจ้านายเข้ามาทำไมเนี่ย ว่าไงเจ้านายประตูเป็นไรไม่รู้งึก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 อะไรวะ ไม่นายแหละอะไรวะเธอไปเลยเรานอนล่างเองเอ้า ปราสาทอยู่เฉยๆก็หายเวรกรรม เอาแล้วก็ก่ออะไรเนี่ย <laughs> เอาบ้านมาขวางบ้านคนอื่นอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย จะย้ายบ้านหรอเจ้านายสรุปเขามาก่อกวนกันทำไมวะเนี่ยอันนี้ก็เอารถดับเพลิงมาขวางหน้าบ้านเขา แล้วทีนี้ก็อันนี้ก็มาสร้างอะไรไม่รู้ขวางหน้าบ้านเขาอีก <laughs> อะไรวะเนี่ย ใช่ย้ายบ้านทุกคนบริการทุกคนทำบ้านนี้ให้เละไปเลย <laughs> ก็ให้ผมมาก่อกวนบ้านหลังนี้เหรอ ได้หัวหน้าสั่งแล้วนี่ หัวหน้าสั่งผมเอาไฟจุดเลย นี่จุดให้หมดนี่ <laughs> เอาดี เอาดี รู้สึกว่าของจะหายไปท่านผู้ชมถ้าเขากดแบนเรานะของมันจะหายไป นี่เอาดีหัวหน้าเราสั่งมาแล้วหัวหน้าเราสั่งมาแล้ว <laughs> ทุกคนเอาของมาตั้งผมก็ต้องทำนะเป็นหน้าที่นะท่านผู้ชมนะ นี่เอาไปให้หมด เอารถขวางหน้าบ้านไปด้วย
ทำเพื่ออะไร
เกิดการก่อจลาจล <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีเวรกรรม <laughs> ขวางให้หมด นี่มันอะไรกันวะเนี่ยลูกน้อง เราต้องทำหน้าที่เอารถผมบัก ตั้งให้หมดขวาง ให้หมด <laughs> กล่องกึ่งอะไรนี่ยังปั่นไปเล่นแบบอื่นกันมาอย่างเงี้ยเลยวะ จะไปกันแล้วเหรอ ไปสร้างบ้านยังเจ้านาย อะไรวายวายวายอะไรวะ โหอะไรไม่รู้กองเต็มเลยท่านผู้ชมตอนนี้มั่วไปหมดแล้ว แนวไหนยังไม่สร้างต้องแก้แค้นมันให้ได้ก่อน
What? What the
จะแก้แค้นไปไหนแล้วเขาก็สะใจเต้นยั่วกันอยู่นี่น่าจะบ้านคนนี้นะท่านผู้ชมตัวขาวดำเนี่ยรังนกอะไรวะ อะไรเต็มที่แก ทำสบายฉันจะยืนอยู่เฉย ฉันไม่ทำแล้วขี้เกียจละ
A few moments later.
Yes mommy อะไรวะมาช่วยกันด่าหน่อย เขาไม่ใช่คนไทยหรือเปล่า ด่าเลยอีกพอแล้วบางคนหน้าหรือยังไงวะ <laughs> มาถึงนี่จะด่าอย่างเดียวเลย จากบริการกลายเป็นคนก่อกวน ขอลาออก <laughs> ไม่ทำแล้วงาน <laughs> ก่อกวนจะว่านะเขาเป็นครับใครมายกล้ออะไรมาเนี่ยย้ายเซิร์ฟทุกคนไม่ย้ายฉันจะออกละ มาท่านผู้ชมที่ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับโอเคแล้วครับผมบ๊ายบายสำหรับบริการเราสำหรับบริการกำลังทำงานดีๆสรุปว่าได้มาก่อกวนกันไม่ได้ทำงานต่อเลยโอ้บริการหน้าเราไปเร็วไปเร็วบริการหน้าเราเลยนี้